คลิปนี้เรามาดูทุ่งนาภูหลวงนะครับ นะฮะสังเกตน้ำปีนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ข้าวก็ตั้งท้องแล้วนะครับ นะฮะ ก็ ปักดำวันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อนะครับน่าจะใกล้แล้วครับ มาดูภาพมุมกว้างกันนะครับ นี่คือท้องนานะครับริมถนน ภูหลวงนะครับ ปีนี้ข้าวอุดมสมบูรณ์มากนะครับ นั่นแหละครับที่เห็นเป็นทิวเขาไกลๆก็คือภูหลวงนะครับ อำเภอภูหลวงเป็นอำเภอที่น่าอยู่นะครับ อากาศดีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์นะครับ ทำการเกษตรได้ดีนะครับ นะฮะ มีแหล่งท่องเที่ยว นะฮะ ที่สำคัญของจังหวัดเลย ซึ่งขอ บอกเลยว่าอำเภอภูหลวงเนี่ย ถ้าใครชอบธรรมชาติอยู่สงบสงบ มาใช้ชีวิต slow life นะครับที่นี่ เหมาะมากนะครับเพราะว่า ธรรมชาติสวยงามน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ผู้คนใจดีนะครับ แล้วก็ ค่าครองชีพไม่แพงนะครับภูหลวงก็ไม่ไกลอำเภอเมืองมากนะครับ ก็ห่างจากอำเภอเมืองประมาณ60 โลไม่เกิน60 โลนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ นี่คือทุ่งนา ภูหลวงนะครับเห็นแล้ว อิ่มอกอิ่มใจนะครับ